เหรียญบาทพญาครุฑรัชกาลที่เก้าปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทำไมหนอใครๆเขาถึงว่าเหรียญบาทพญาครุฑรุ่นนี้มีอานุภาพทั้งที่ก็เป็นเหรียญเงินธรรมดารุ่นหนึ่งแต่บรรดาเหล่านายพรานท่องป่าคนสัญจรขับรถเดินทางกลางคืนรวมไปถึงคนเล่นของขลังเขาหากันนัก ว่ากันว่าป้องกันภูตผีปีศาจและสิ่งชั่วร้ายได้ชะงัดนัก ผมไปถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะมา เขาบอกมาว่าเพราะเหรียญรุ่นนี้มีลักษณะของครุฑที่แตกต่างจากรุ่นอื่นครับ ลักษณะของขาของครุฑองค์นี้จัดอยู่ในท่าขาเหยียดตรง ซึ่งเป็นท่าที่ครุฑกำลังพุ่งโฉบลงมาเพื่อจัดการเหยื่อ ซึ่งมีให้เห็นแบบนี้เพียงไม่กี่รุ่น รุ่นที่เหมือนกันก็เป็นทรงเหลี่ยมแต่รุ่นนี้เป็นทรงกลมตามลักษณะที่ควรเป็น ปีพศสองห้าเป็นเลขคู่ธาตุดินหนึ่งเจ็ดเป็นเลขคู่ธาตุไฟ เหรียญทรงกลมคอยรับธาตุลมการหลอมเหลวของนิกเกิลโลหะที่นำมาหล่อคือธาตุน้ำ จึงจัดว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีธาตุทั้งสี่ครบดินน้ำลมไฟเลยยังมีลักษณะตามตำราอีกหลายข้อฉะนั้นแล้วเหรียญรุ่นนี้จึงเป็นเหรียญที่มีฤทธิ์ขึ้นเองโดยธรรมชาติรังสรรค์เข้มขลังโดยแม้